หากคุณกำลังมองหาระบบบริหารจัดการชุมชน ที่ทั้งทันสมัยปลอดภัยและใช้งานง่าย ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรร คอนโดมิเนียม โครงการอสังหาริมทรัพย์รูปแบบใดก็ตาม HIP ขอแนะนำระบบ Smart Community แพลตฟอร์มอัจฉริยะ ที่จะช่วยให้จัดการทุกอย่างภายในโครงการของคุณเป็นระบบมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่การดูแลลูกบ้าน การลงทะเบียนผู้มาติดต่อ ไปจนถึงการรักษาความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับ Smart Community แบบเจาะลึก มาดูกันว่าระบบนี้เปลี่ยนแปลงบริหารจัดการหมู่บ้านของคุณให้กลายเป็นชุมชนอัจฉริยะได้อย่างไร เริ่มจากนิติบุคคล หรือเว็บนิติ ฝ่ายนิติบุคคลสามารถใช้ระบบเพื่อควบคุมบริหารจัดการได้อย่างมืออาชีพ โดยระบบเว็บนิติมีความสามารถหลักๆ ดังนี้ จัดการระบบพื้นฐาน เช่น รายชื่อยูนิต สมาชิก ผู้พักอาศัย รวมถึงข้อมูลการชำระส่วนกลางต่างๆ จัดการข้อมูลสถิติ เช่น การเข้าออกของผู้มาติดต่อ ยอดการใช้งานระบบ จัดการสมาชิก การแก้ไขของสมาชิกในแต่ละยูนิต พร้อมระบบสิทธิ์การเข้าถึง ลงทะเบียนผู้มาติดต่อแบบล่วงหน้า และหน้างาน ดูรายงานการเข้าออกแบบเรียลไทม์และย้อนหลังได้ ระบบทั้งหมดนี้ทำงานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ใช้งานง่าย จากทั้งคอมพิวเตอร์และแท็บเล็ต Visitor หรือผู้มาติดต่อ ผู้มาติดต่อสามารถเข้าเยี่ยมเยือนได้ทั้งสองรูปแบบ Walk-in หน้างาน หรือ Digital Online ลงทะเบียนล่วงหน้าก่อน Walk-in ผ่าน Mobile App หรือ POS ของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่สามารถบันทึกข้อมูลผู้มาติดต่อได้ทันที เช่น เบอร์โทร จุดประสงค์ ตรวจสอบข้อมูลว่ามีการแจ้งล่วงหน้าหรือไม่ ออกใบผ่านแบบ QR Code หรือสติ๊กเกอร์ติดรถ รองรับฟังก์ชันขนส่งให้รวดเร็วในการเข้าออก สแกน บันทึก เปิด ลดการทำงานของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ลดเวลาการจราจร สามารถตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้ ดิจิทัลออนไลน์ลงผ่านระบบแอปหรือเว็บไซต์ ลูกบ้านสามารถแจ้งชื่อ นามสกุลผู้มาติดต่อ วัน เวลา และประตูทางเข้า ระบบจะสร้าง QR Code สำหรับใช้ผ่านประตูอัตโนมัติ รองรับทั้งแบบเปิดประตูด้วย QR Code หรือระบบ LPR License Plate Recognition สำหรับรถยนต์ Resident หรือระบบสำหรับลูกบ้าน ลูกบ้านสามารถจัดการข้อมูลของตนเองได้อย่างง่ายดาย ทั้งเว็บไซต์และแอปบนมือถือ เว็บ Resident จัดการโปรไฟล์ส่วนตัว เช่น ข้อมูลการติดต่อ รถยนต์ที่ใช้ สมาชิกในครอบครัว ลงทะเบียนผู้มาติดต่อล่วงหน้าได้แบบสะดวกรวดเร็ว ตรวจสอบข้อมูลและประวัติผู้มาเยือนย้อนหลังได้ทุกเวลา Mobile App Resident ใช้งานง่ายจากมือถือ ลงทะเบียน Visitor ล่วงหน้าได้อย่างรวดเร็วภายในไม่กี่วินาที มีระบบ e-stamp สำหรับยืนยันตัวตนผู้มาติดต่อผ่านมือถือ ไม่ต้องใช้เอกสาร สุดท้ายคือ Guard Point หรือระบบสำหรับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย สามารถตรวจสอบและควบคุมพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เว็บ Guard Point ตั้งค่าโปรไฟล์เจ้าหน้าที่ เช่น เวรยาม การเปลี่ยนกะ หรือรายชื่อผู้มาปฏิบัติงาน สร้างและจัดการจุดตรวจที่เจ้าหน้าที่ต้องการตรวจในแต่ละรอบ ตรวจสอบและสร้างรายงานการตรวจจุดต่างๆ ได้ครบถ้วนแบบละเอียด Mobile App Guard เจ้าหน้าที่สามารถสแกน QR Code ที่ติดตั้งตามจุดตรวจเพื่อยืนยันตำแหน่ง ถ่ายภาพรายงานและเขียนบันทึกสิ่งที่พบระหว่างตรวจ มีปุ่ม SOS แจ้งเตือนเหตุฉุกเฉิน ส่งข้อมูลไปยังศูนย์ควบคุมทันที ทั้งหมดนี้คือระบบ Smart Community จาก HIP ระบบที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกมิติของการบริหารจัดการในหมู่บ้านและคอนโด ออฟฟิศ โรงงาน โรงเรียน และสามารถปรับใช้กับสถานที่ต่างๆ ได้ และเพื่อให้ชุมชนของคุณครบจบในระบบเดียว เราจึงเพิ่มฟีเจอร์เสริมที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น เช่น Parcel Alert ระบบแจ้งเตือนพัสดุถึงลูกบ้านอย่างรวดเร็ว ถูกต้องไม่ตกหล่น Facility Booking ระบบจองพื้นที่ส่วนกลาง เช่น ห้องประชุม ฟิตเนส หรือพื้นที่อเนกประสงค์ News and Announcement ระบบแจ้งข่าวสารภายในชุมชน ให้ทุกคนรู้ทันเหตุการณ์ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในระบบเดียว รองรับทั้งเว็บและแอปพลิเคชัน พร้อมแล้วให้คุณควบคุมทุกอย่างได้เพียงปลายนิ้วของคุณ